ก็กล่าวทักทายนะครับ พุทธเกษตรวันนี้ ก็จะพาชมสวนอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อวันที่สดใสนะครับ อันนี้จะเป็นมะยมหาวมะนาวโห่นะครับ ครับ โอ้ sorry นะครับ ลืมทักทายชาวโลกทั้งหลาย Good morning, everybody around the world. I'm here at the Loei Province. So we will to go to the garden. The fruit is very nice today นะครับ เพราะว่าจะพามานะครับ บางครั้งหลาย ๆ ท่านไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็น นี่มันลูกอะไรวะ แดง ๆ เป็นตาแซ่บแท้นะครับ แต่ว่านี่มันเป็นผลไม้ที่อาจจะสูญพันธุ์แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าใครเคยฟังนิทานพื้นบ้านนะครับ เรื่องผาแดงนางไอ่นะครับ ตอนนางไอ่มีท้องครับ อยากกินลูกอันนี้แหละ แล้วไปขอกินไม่ได้กินเลย เคียดแค้นนะครับ ก็นำมาปลูกนะครับ ก็ขายได้แต่มันรสชาตินะครับ เปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว แล้วก็พามาชมอีกนะครับ วันนี้มะดันนะครับ ดันดี ในช่วงที่ออกลูก โอ้โห เต็มนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นผลไม้ป่าที่หายากนะครับ หลายตัวนำเสนอไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายทำเพื่อว่าหวังผลอะไรนะครับ ถ่ายให้ เขาเรียกว่าถ่ายให้ญาติพี่น้องหรือ FC ที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่เมืองไทย แบงคอก อย่างเงี้ยนะครับ กรุงเทพฯ ลูกหลานอยู่เยอะ เพื่อนฝูงนะครับ เพื่อนฝูงเป็นคนรักเพื่อนฝูงนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ คนอย่างพ่อใหญ่ทิศอ่ะ เชื่อในบุญในบาปนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคนมีบุญน่ะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ ขนาดไปภูเก็ตคิดดูแล้วกันนะครับ ไปภูเก็ตไปทำงาน ไปเจอเพื่อนการโรงแรม ได้รับการช่วยเหลือ ที่จริงตัวเองก็สมัครได้แล้ว แต่ว่าไปเจอเพื่อนก็ชักจูงกันไปนะครับ เขาเรียกว่าพบคนพาลพาไปหาผิด พบบัณฑิตพาไปหาผลนะครับ ผลอะไรครับ มรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นท่านเชื่อได้เถอะว่า ถ้าท่านคบคนดีท่านก็จะมีวิสัยที่จะไปในทางที่ดี แต่ถ้าท่านคบกับคนที่ไม่ค่อยมีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา เน้นในการ ทำมาหากินก็ใช่อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งนะครับ แบ่ง แบ่ง อันนี้ผมจะพูดธรรมะประกอบไปด้วยกับการสาธยายผลไม้นะครับ เกิดมาผมก็ไม่เคยเจอนะลูกอันนี้นะ ตะลิงปิงนะครับ อันนี้ผลไม้ที่สูญพันธุ์อีกเช่นกัน พ่อใหญ่ทิศก็มีนะครับ พ่อใหญ่ทิศสม ทิศดิน ทิศวิวนะครับ ไอ้หนุ่มร้อยชื่อนะครับ เนี่ยดูสิครับ ท่านดูใกล้ๆ แล้วกัน แต่รสชาติแหม Amazing ก็ Amazing จริงๆ เลย เห็นไหม ออกลูก นี่เพิ่งออกลูกนะ เต็มเลย ถ้าท่านไหนทราบนะครับ ว่าตะลิงปิงหรือมันเป็นลูกอะไร เนี่ยเพิ่งได้ชิมเนี่ยแหละ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะครับ ลักษณะของต้นนะครับจะเป็นอย่างนี้ เอกลักษณ์ของเขาก็จะหวานนิดๆ นะครับ ไม่ถึงหวานจัดนะ อมเปรี้ยวน้อยหนึ่งนะครับ อมเปรี้ยวน้อยหนึ่ง รสชาติที่ไม่เหมือนใครนะครับ อธิบายไม่ได้อ่ะ คุณต้องลองชิมเองนะครับ แต่ขอแนะนำ พ่อใหญ่ทิศขอแนะนำ อันนี้ดันนะครับ ใครที่ชอบดัน ดันทุกเรื่อง <laughs> ไม่ว่าเรื่องเขาเรื่องเรา ชอบดันนะครับ แต่ว่านี้ไม่ใช่ดันแบบนั้น เป็นดันผลไม้นะครับ ซึ่งพ่อใหญ่จะพามาชมลูกหลานที่ไม่เคยเจอมันอะไรเนี่ยนะครับ อีกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ออกสีเหลืองๆ ยาวๆ นะครับ อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันลักษณะของต้นตระกูลก็คือแบล็คเบอร์รี่ ลูกหม่อน ลูกหม่อนแต่ไม่ใช่หม่อนไทยนะครับ หม่อนนี้เป็นหม่อนรับประทานผลนะครับ เพราะฉะนั้นแปลกเหมือนกันนี่ ออกลูกไปแล้วครับ ออกลูกไปแล้ว <laughs> หมดไปแล้วครับ มีต้นเดียว กำลังขยาย ขยายได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้ โอ้โห น้ำดอกไม้ห่อด้วยกระดาษคาร์บอนอย่างดี คิดดูแล้วกันนะครับ ลูกหลานที่อยู่ทางไกล โอ้ย อยากชิมจังนะครับ อยากชิมจัง ลุง เป็นตาแซ่บแท้ เอามาซิมแน่ก็ได้ <laughs> ขอให้เสียค่าจัดส่งนะครับ ลุง เป็นตาแซ่บแท้ หมากอันนี้ หมากอีหยัง แต่มันไม่ค่อยเยอะนะครับ เพิ่งมีต้นสองต้นเอง อันนี้ส้มเขียวหวานนะครับ ส้มเขียวหวานนี่ก็มีเยอะอยู่ เห็นไหมฮะ ส้มเขียวหวาน เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกนะครับ ต้นหนึ่งที่เป็น ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีอันนี้กำลังออกลูกนะครับ เป็นแบล็คเบอร์รี่นะครับเนี่ย แถวแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ นะครับ อันนี้ทุ่งนานะ ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ ข้าเคยตากทำไม่เคยแล้วครับทำอยู่ <laughs> ทำอยู่แต่ว่าของเราได้จัดเตรียม ก่อนฤดูนะครับ ก่อนฤดูเพราะว่าเตรียมไว้เยอะ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ เพราะว่าต้องไปทำหลายที่นะครับ ลูกหลานไปทำอีกนะครับ ต้องข้ามจังหวัดเลยไปอีก นะครับ บ้านไม่ได้อยู่ติดกันนะครับ ก็เลยทำจัดเตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องที่นา ส่วนนี้นะครับ เห็นไหมดกไหม เอ๊ะลูกหยังล่ะลุง นะครับลูกหยังพ่อใหญ่ลูกหยังตา มันทำไม ดกขนาดนี้ ฮะ ลูกอะไรเห็นไหม พุทธเกษตร เพียบพร้อมนะครับ ยังขาดอะไรที่ยังไม่มี อันนี้จะเป็น นะครับเรดเชอรี่อีสานเชอรี่นะครับ แต่ลักษณะจุดเด่นของเขา เอกลักษณ์ของเขานะ ก็ อร่อย นะครับ อร่อยมาก ท่านที่ไม่เคยเห็น แต่ท่านที่เป็นไฮโซ พ่อใหญ่ก็ไฮโซอยู่โซซักโซเซ <laughs> ก็คือนะครับ เขาจะประดับ ที่ข้างแก้วค็อกเทลที่ขึ้นโรงแรม5ดาว แต่นี่เราไม่อย่างนั้นขาย5 บาท10 บาท รสชาติเปรี้ยวนะครับ แต่เพิ่มวิตามินซี นะฮะเพิ่มวิตามินซี มีเยอะแต่ว่าเอาออกไปเยอะ นะครับ คนไม่นิยมของเปรี้ยว แต่ที่จริงแล้ว ความเปรี้ยวนั้นช่วยเพิ่มวิตามินซี คนถึงเป็นเบาหวานเยอะเราถึงปลูกผลไม้ที่หวานๆแล้วคนกิน มันหวานนะครับ ดูสวน สวนไม่ใช่ว่า มีแค่ดอก ผลไม้นะครับ ดูความสวยงาม นะครับ เอ้ยดอกหยังแล้วเนี่ย พูดถึงนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ นะครับ รั่นทม โอ้ชื่อมันน่าเศร้าจังรั่นทมเพราะว่าใหญ่ไม่ ชอบความเศร้าชอบความร่าเริง นะครับ นะจามยุรีเหรอโอ้มันไม่ใช่นะครับ เห็นไหม สวน ไม้ประดับก็มี เห็นไหมผลไม้ ตรงต้นอยู่ไม่มีใครมาเอาเลยสุกแล้วนะวิพอกินแล้ว ฝรั่งเห็นไหมครับบรรยากาศ นะ ดอกไม้ก็มี นะครับ ดอกไม้ก็มีนะฮะ นี่เห็นไหม ต้นจันผา หรือใครที่ทำรีสอร์ทนะครับ ต้องการจะได้ไม้ประดับนะครับ มาเอากับพ่อใหญ่ได้ พ่อใหญ่ไม่เอาค่าปลูกแพงหรอก เอาแค่ค่าน้ำมัน ว้าย จะว่าหลาย ค่าน้ำมันยิ่งแพงกว่านะครับ อันนี้เป็นไม้ยูคานะ ไม้ยูคาเก็บไว้ใช้นะครับ ไม้ยูคาเรามีไว้ใช้นะครับ แล้วก็ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตรงหรือไม้ไผ่ที่ใช้ลำก็มี ไม้ไผ่ที่กินก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเพียบพร้อมนะครับ เพียบพร้อม เห็นไหม ผลไม้ที่ตั้งแต่ความอกหักของโน่นแหละ กูรูนางอ้วนมันก็ยังมี เห็นไหม งูเห่ามะนาวโห่ เห็นไหม แดงจึ่งขึ่งถูกใจนะหล่อน เอ้ยหล่อน เข้ามาฟ้อนมาลำ เดือน 6 เขาก็มีหมอลำ โอ้แม่งามคำ มาลำสวยดี เห็นไหมครับ แดงจึ่งขึ่ง โอ้โห ดกมาก ปกติเข้าพรรษาแล้วครับ เก็บไปถวายพระภิกษุสามเณรที่พำนักภาวนาอยู่ที่วัดภูเขาดินนะครับ เพราะว่าเราคิดเห็นว่าเราเคยไปบวชหลายสถานที่นะครับ แต่เรามาที่นี่ก็คือบุญนำพาวาสนานะครับ มาเจอพระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สุปฏิปันโนนะครับ ปฏิบัติในทางธรรม ในการหลุดพ้น ก็ถือวาสนานะครับ แล้วเราก็มีเวลาที่จะไปภาวนานะครับ เราจะเน้นนั่นแหละ บุญกิริยาวัตถุ แต่มันมีข้อหนึ่งที่เน้นที่ภาวนา ทำไมอะ ภาวนา เราทานนะครับ ศีลละไมเราก็ได้นะครับ ทานละไมนี่ทุกคนทำได้ แต่มีส่วนน้อยนะครับ ที่จะไปเจริญภาวนานะครับ นั่ง โอ้ย เจ็บขา โอ้ย เจ็บแข้ง โอ้ย ปวดตูด หลากหลายที่คุณจะพูดถึงนะครับ เราไม่ฝึกอะ เหมือนทหารอะ ทหารเขาฝึกหนักนะครับ กว่าจะจับปืนยิงปืนได้นะครับ ไม่ใช่วางอยู่เฉยๆ จับมายิง เขายิงถูกหรือเปล่า มันดันอีก แต่ถ้าคุณฝึกนะครับ ในการอยู่สนามรบ นะครับ คุณก็จับปืนเป็น ยิงเป็น คล่องเป็น รู้ว่าศัตรูอยู่ที่ไหน ศัตรูของเราคืออะไรอ่ะ ศัตรูของเราก็คือกิเลสนะครับ กิเลสที่เป็นเบาบาง เป็นสิ่งละเอียดอ่อนนะครับ ตกตะกอนก็ได้ ดิ้นได้ หดได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันสู้กับโลกภายนอกคือมองเห็นตัว แต่นี่เรามองไม่เห็นตัว เราจะไปสู้ยังไงอะนะครับ ก็ฝากนะครับ เรื่องของการภาวนา อยากให้ท่านพุทธเกษตรทั้งหลายมีจิตใจแจ่มใส จิตใจโยนแล้วก็นิ่งนะครับ อาการที่ 7 นิ่งนะ อุเบกขาให้มาก คือความวางเฉยนะครับ ไม่ดีใจเมื่อ และไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่อิจฉาริษยาตาร้อนนะครับ แล้วก็ <coughs> เห็นเขาได้ดีแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปอิจฉาเลย บุญเรานำพาได้แค่นั้นนะครับ เพราะบุญเรามันสั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องทำบุญยาวๆ ไว้นะครับ ไอ้เรื่องทำบุญน่ะผมก็ทำ คำว่าทำบุญไม่ใช่ไปทำเฉพาะทำทานนะครับ ทานมัยก็ได้นะครับ ศีลมัยคุณก็ได้ ภาวนาคุณก็ได้ ต้องทำให้ครบนะครับ ทำให้ครบเพื่อคุณจะได้บุญนั้นให้นำพาคุณไปสู่สรวงสวรรค์ ได้แค่สรวงสวรรค์ไม่พอนะครับ ต้องได้หลุดพ้นนะครับ หลุดพ้นก็คือเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายๆ นะครับ ต้องเอาชีวิตแลกนะครับ เหมือนทหารแหละ คุณปกป้องรักษาประเทศ ถ้าคุณไม่เอาชีวิตเข้าไปแลก โอ้ย เขาก็ยิงเจ้าตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน กิเลสพยาบาทก็ขจัดคุณเช่นกันนะครับ เปรียบเทียบ พ่อใหญ่เปรียบเทียบให้เข้าใจลึกซึ้งในรสพระธรรมนะครับ เป็นภาษาที่ครีเอทีฟนะครับ adapt adapt หมายคือว่าคนเราไปตรงคือ ถ้ามันไม่ใช่วิสัยของเรา เราต้อง adapt adapt ออกมาใช้ เป็นพ่อใหญ่ที่ทันสมัยหน่อย เพราะว่ากลมกลืนกับฝรั่ง ฝรั่งนี่ก็ training training ก็คือการฝึกฝนเช่นกัน เราก็นำตัวนั้นมาเป็นข้อปฏิบัตินะครับ ในการฝึก ที่จริงแล้วพ่อใหญ่ทิศนะ มันไม่ใช่ธรรมดานะ เป็น Hotel Management Training Course Manager Training นะครับ ฝึกอบรม ลูกศิษย์ด้านการโรงแรมมานี่ ไม่ใช่น้อยๆ แล้วนะครับ ทำให้เขารวยเยอะ แต่ทำให้ตัวเองรวยไหม รวยครับ รวยจิตใจ รวยน้ำใจครับ ไม่ใช่น้ำจิ้มนะครับ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็มองคนออกนะครับ มองคนออก มองเข้าไปถึงก้นบึ้ง ยังรู้จิตใจ นั้นเราควบคุมลูกน้องไม่ได้หรอกครับ ลูกน้องหลอกเราหมด หลอกแดกเราหมด เพราะฉะนั้นเราต้องมองคนให้ขาดนะครับ ว่าเขามาอย่างนี้ เขามายังไง เขาไปยังไงนะครับ มีวิสัยเป็นยังไง มีพฤติการ มีพฤติกรรมเป็นยังไง ขนาดนั้นนะครับ ต้องมีปรัชญาและมีจิตวิทยาในการพูดด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดปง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 นะครับ ใครเขาพูดได้นะครับ หลวงพ่อหลวงตา หลวงอาหลวงลุง หลวงปู่นะครับ ได้สอนเอาไว้ว่านะครับ พูดดีนะครับ เป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากจะมีสีนะครับ เหมือนกันกับเราเท้าอึ่งอ่าง ร้องให้เขามาเอาตัวเองไปกิน เห็นไหมครับ ฝนตก ว้าย ไปเอาอึ่งเขา มันฮ้องอยู่หั่น มันร้องทำไมอ่ะ มันร้องให้ตัวเองตาย ใช่ไหมครับ มันร้องให้ตัวเองตาย เพราะมัน ถ้ามันไม่ร้องล่ะ มันเงียบ เงียบ ออกลูกผสมพันธุ์ ใครเขาจะรู้ <laughs> ที่ไหนมีอึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นยามเช้านี้ พ่อใหญ่ก็จะพามาสดชื่นนะครับ กับคนที่ยุ่งอยู่กับงานในกรุงเทพกรุงไทย โอ้ย พ่อใหญ่คือสบายแท้นะครับ มันช่วง เมื่อเราช่วงพักผ่อนนะครับ ช่วง แต่ก่อนเราก็สู้เหมือนกัน แต่นี่คือช่วงพักผ่อน พักผ่อนจิตใจนะครับ ดูหน้าพ่อใหญ่นะ อายุก็ยังไม่ถึง 60 หรอก แต่เรายังต้องภาวนาอีกนะครับ ยังต้องเดินหน้านะครับ เราไม่ได้ไปทำวัดเพื่อเอา ไปทำบุญเพื่อเอาหน้านะครับ ไม่เอา เอาบุญ แล้วเขาไม่เคยไปว่าใครนะครับ ใครใคร่ทำ ทำเรื่องความดีนะครับ เรื่องไม่ทำไม่ดี ไม่เห็นถามเลย เรื่องทำดีโน่นนี่นั่น โอ้ คนหมู่มากยิ่งมากเรื่องนะครับ ไม่เกี่ยวครับ ผมไม่เกี่ยว ผมทำทานทำบุญ ทำด้วยตัว แล้วไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับตัวบุคคลเราเขานะครับ เพราะเราเป็นแค่ธาตุสมมุติธาตุนะครับ ธาตุท่านอาจจะไม่รู้เรื่องธรรมะอีกนิดหนึ่งนะครับ รู้มากกว่าผมก็คืออีกแหละ แต่ตีโจทย์ไม่แตกก็มี นั่นก็ธาตุทั้งสี่ครับ ดินน้ำลมไฟนะครับ ดับกิเลสได้ถ้าคุณระงับได้ เอ้า ดินน้ำลมไฟอีก คือบริกรรมเรื่องธาตุนะครับ ระงับแค่ อินทรีย์ อินทรีย์ก็คือเรื่องที่จะทำให้เป็นกิเลส กิเลสก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เอาทางงานตาบอดมันก็เป็นพระอรหันต์เป็นไม่ได้แล้วครับ คนต้องมีครบอาการ 32 แล้วปราบให้ได้นะครับ ลิ้นโอ้ยอยากกินแต่ของแซ่บๆตำบักหุ่งมือนี้เด้น้ำลายหกเนี่ย เราต้องทวนกระแสนะครับของธรรมะก็คือน้ำมันไหลไปด้านนี้ เราจะไหลขึ้น ถ้าคุณไหลขึ้นไม่ได้ คุณทำยังไงอะนะครับ เรื่องของธรรมะมันละเอียดอ่อนนะครับ เดี๋ยวคุยกันในโอกาสข้างหน้านะครับสวัสดีครับ